พระกาฬหน้าทอง ตอนหลุมพรางอันชั่วร้าย เล้งจุนอ้วฉุกคิดว่าผิดท่าไป ความคิดประการหนึ่งวาบสู่ห้วงสมองคือ ผิดท่าแล้วนี่เป็นแผนประทุษร้ายของฝ่ายตรงข้าม พอได้คิดสายตายามกวาดมอง ถึงกับขุ่นแค้นแทบกลั้งใจตาย สตรีสาวชุดเหลืองที่สิ้นสติสมประดี อยู่บนเตียงคร่ำคร่ายามนี้กลับลุกขึ้นยืนหยัดไหนเลยมีอาการป่วยไข้แม้แต่น้อย ส่วนชายชรานั้น หามีท่าทีชราภาพไม่ สีหน้าเปี่ยมแววโหดเหี้ยม ยึดถือไม้ไผ่ยืนหยัดอยู่หน้ามุมห้อง โดยไม่ต้องสงสัย นับแต่สตรีสาวชุดเหลืองล้มฟุบอยู่ข้างทางหลวงจบจนชายชราขอให้ลิ้มชิมรสชาติตัวยา ล้วนเป็นหลุมพรางกับดักชั่วร้ายประการหนึ่ง เล้งจุนอ้วคำนึงในใจ บุคคลทั้งสองมีความเป็นมาอย่างไรไฉนวางแผนลอบทำร้ายเราหรือเป็นความคิดไม่ทันสิ้นสุด อาการชาด้านทั่วทั้งปากก็ลุกลามถึงช่วงคอ กล้ามเนื้อบริเวณลำคอแข็งทื่อ จากนั้นยังแผ่ขยายมายังแขนขาตามร่างกาย สตรีสาวชุดเหลืองจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างเย้ยหยัน กล่าวว่าท่านที่นับถือครานี้ท่านจบสิ้นแล้ว เล้งจุนอ้วเบิกตาแทบฉีกขาด สองตาสาดประกายโชติช่วง พวยพุ่งจากหลังหน้ากากสีทอง คล้ายเปลวอัคคีแผดเผาบุคคลที่ยืนหยัดอยู่เบื้องหน้าทั้งสอง สตรีสาวชุดเหลืองถูกจับจ้องมอง จนสิวกายอย่างหนาวเหน็บ ถดถอยกายอย่างลืมตัว สีหน้าท่าทีปรากฏแววไหวหวั่นพรั่นพรึงอย่างไม่อาจข่มกลั้น ชายชราก็ตะลึงลานวูบ แต่แล้วขู่คำรามว่า เจ้าเมื่อหลงพลัดเข้ามาในหลุมพรางกับดักพวกเราก็ไม่มีทางรอดชีวิตได้ เล้งจุนอ้วสวมใส่หน้ากากสีทอง ฝ่ายตรงข้ามจึงไม่อาจสังเกตเห็นสีหน้าของตน เห็นแต่ประกายตากราดเกรี้ยวสองสายพวยพุ่งออก ทันใดนอกประตูปรากฏชายกัน 4-5 คนคือโหมเข้ามา พอย่างเข้าห้องหับ ก็แยกย้ายกระจายออก ยึดมั่นตำแหน่งจู่โจมอันมีเปรียบ นอกกระท่อม คล้ายยังมีผู้คนห้อมล้อมอยู่ไม่น้อย แว่วเสียงลมหายใจหนักหน่วง ซุ้มเสียงสนทนาแผ่วเบาดังมา มันทั้งหมดคล้ายมุดปราดขึ้นจากใต้ดินอย่างกระทันหัน โอบล้อมห้องหับ มุงจากไว้อย่างแน่นหนา โดยที่ก่อนหน้านี้ปราศจากลางสังหรณ์แม้แต่น้อย เล้งจุนอ้วยืนแน่วนิ่ง ไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย สองมือปล่อยห้อยลงแนบกาย นอกจากดวงตาที่ยังกรอกกลิ้งไปมา กระทั่งลำคอยังไม่อาจเคลื่อนไหว ชายชราพอเหลือบเห็นชายการทั้งห้าจึงร้องว่ารีหิมฝ่ายตรงข้ามหลงกลแล้ว แต่พวกท่านยังคงรอสักครู่ให้ฤทธิ์ยาแทรกซึมทั่วทั้งร่างมันก่อน ค่อยลงมือจัดการ เล้งจุนอ้วกรอกกลิ้งดวงตาตลบหนึ่ง เห็นชายกันทั้งห้าล้วนสวมใส่ชุดม่วง ดังนั้นเข้าใจในบัดดล พวกมันเป็นบริวารสมาคมทวนเหล็ก ขบคิดถึงตอนนี้ก็คาดคำนวณต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวได้อย่างเลือนราง ลีฮิมเป็นชายการปากแดงฉัน อ้าเสียผู้หนึ่ง ยามนั้นแผ่เสียงหัวเราะกล่าวว่า เบเฮียงจูหัวหน้ากองแซ่เบท่านยอดเยี่ยมจริงๆชายชราเบเฮียงจูกล่าวภาคภูมิ ฝ่ายตรงข้ามเมื่อแต่จิมผงอ้วเกี้ยหุงผงสร้างกระสุบส่วนหนึ่งต่อทั้งร่างจะแปรเปลี่ยนเป็นชาด้านไร้ความรู้สึกสุดท้ายย่อมต้องล้มลงเองเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราจะประหารฆ่าฟันได้ตามใจนึก เมื่อหน้าไปอย่างเล้งจุนอ้วเสียยิ้มเอ่ยสืบต่อ เจ้าก่อนตายคงคิดใคร่ทราบว่าเป็นเรื่องราวใดกระมังเล้งจุนอ้วสงบปากคำทั้งไม่ว่ากล่าวทั้งไม่อยากเคลื่อนไหว เบเฮียงจูจึงกล่าวเจ้ารับฟังไว้พวกเราคือผู้ที่ส่งจดหมายไปหลอกล่อเจ้าออกจากโรงเตี๊ยมภายในเมืองจากนั้นให้ปึงเองโกเนียแทรกเป็นสิ้นสติอยู่ข้างทางรอจนเจ้านำพานางเข้าสู่ห้องหับมุงจากนี้ก็ใช้ผงสร้างอสุภสยบเจ้า เล้งจุนอ้วรอบกบกรามกอดตนสมควรคาดกำหนดความเป็นมาของผู้ส่งจดหมายนัดแนะได้แต่แรกจึงถูกต้อง มีแต่สมาคมทวนเหล็กจึงกระจายหูตาอยู่ในเมืองเซี่ยวเล้งเก่าสืบทราบร่องรอยของพวกตน ได้อย่างง่ายดาย บัดนี้เพิ่งสำนึกทราบก็สายเกินการแล้ว เบเฮียงจูกล่าวอีกว่า บัดนี้เจ้าล่วงหน้าลงสู่ประพบก่อนเถิดอีกไม่นานพวกพ้องเจ้าจะติดตามลงไปสมทบเอง เล้งจุนอ้วบังเกิดลางสังหรณ์อันอัปมงคลขึ้นวูบใจสะท้านหวั่นไหวจนระริก เบเฮียงจูเอ่ยสืบต่ออีกไม่กี่ชั่วยามให้หลังรอจนพบข้ามลงหน่วยคลื่นพิโรธเราก็จะบุกเข้าโรงเตี๊ยมภายในเมืองปิดชีวิตพวกพ้องที่รั้งอยู่ภายในโรงเตี๊ยมของเจ้า เล้งจุนอ้วทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลเพลิงโทสะลุกฮือโหมสองตาแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉาน หวนนึกถึงผู้เฒ่ามึนเมาทั้งเกียบและพวกอยู่ในที่เปิดเผยขุมกำลังหน่วยคลื่นพิโรธซุกซ่อนในที่เร้นลับฝ่ายตนยามไม่ทันระหว่างหน่วยคลื่นพิโรธพอลงมือผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิด เพียงแต่ตนตอนนี้กระทั่งคุ้มครองตนยังทำไม่ได้ไหนเลยสามารถเร่งรุดกลับโรงเตี๊ยมตักเตือนภัยต่อผู้เฒ่ามึนเมาทั้งเกียบและพวกหรือ จบจนบัดนี้ร่างเล้งจุนอ้วยังคงไม่ขยับเคลื่อนไหวคล้ายท่อนไม้ท่อนหนึ่งบรรยากาศภายในห้องเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุดคุกคามจิตใจผู้คนจนอึดอัดแทบขาดใจตายสตรีสาวชุดเหลืองนามปึงเองไม่อาจอดทนได้ตะกุตะกล่าวว่าเบเฮียงจูเขาเจ้าคิดล่าถอยไปก่อนเบเฮียงจูใส่หน้ากล่าวว่า รอสักครู่เบื้องนอกกำลังเขม็งตึงเครียดท่านหากปรากฏกายจะสร้างความว้าวุ่นแก่พวกมัน ชั่วครู่ให้หลังลีหิมพันพร่ำร้องว่า เบเฮียงจูลงมือได้แล้วกระมัง เบเฮียงจูโผล่ศีรษะกล่าวว่า ลงมือได้ ลีหิมโบกมือวูบปรากฏชายการชุดม่วงผู้หนึ่งสืบเท้าคุกคามเข้าหาเล้งจุนอ้วในมือคนผู้นั้นยึดกลุ่มมีดสั้นคมกริบเล่มหนึ่ง ลีหิมกล่าวสำทับว่าสหายหน้าทองท่านองครักษ์และจงเฮียงจูเมื่อกลับถึงสมาคมล้วนเอ่ยอ้างถึงความร้ายกาจของเจ้ากำชับให้ระดมกำลังมาที่แท้เจ้ามีฝีมือเพียงนี้เอง ชายการที่ยึดกลุ่มมีดสั้นเข้าหน้าสี่เหลี่ยมจมูกงองุ้มดุดเหี่ยวชั่วพริบตาก็คุกคามถึงเบื้องหน้าเล้งจุนอ้วห่างประมาณ2 ก้าว ลีหิมเพ่งตามองเล้งจุนอ้วเค้นเสียงว่าก่อนตายเจ้ายังสวมใส่หน้ากากปีศาจใบนี้อีกหรือ เล้งจุนอ้วกระทั่งหางตายังไม่ชำเลืองแลมันสงบปากคำไม่ตอบวาจา เบเฮียงจูบงการว่า โอ้กำปลดหน้ากากมันลงมาชมดูว่ามันมีรูปโฉมที่ไม่อาจพบพานผู้คนอย่างไรบ้าง จากนั้นควักดวงตามันลงมาก่อน ชายการที่ยึดกลุ่มมีดสั้นโอ้กำรับคำยกมือซ้ายขึ้นตะกุยใส่ใบหน้าเล้งจุนอ้วมือขวาร่างมีดสั้นขึ้นสูงตระเตรียมทิ่มแทงทะลวงใส่ปริบตานั้นเล้งจุนอ้วที่ยืนสงบแน่วนิ่งตลอดมา พันหมุนคว้างและเลี้ยวร่างคราหนึ่ง กรงเล็บของโอกามจึงตะกุยพลาดผิดเสียงอุทานไม่ทันเปล่งจากปากเล้งจุนอ้วก็ตะบดดาบทองอาไบ จากฝากที่ทรวงอกตามสภาวะสะบัดฟาดฟันดังขวับใหญ่ เห็นหยาดโลหิตพันศาสตร์กระจายร่างโอกามปิวเลี้ยวไปด้านข้างคมดาบปาใส่หนังท้องมันขาดกระจายตับไตไส้พุงทะลักออกมา รอบห้องเพิ่งมาเกิดเสียงอุทานดังระงมลีหิมปลดทวนกู้มือออกถาโถมเข้าหาพร้อมกับพวกพ้อง3 คนโอบกระหนาบใส่เล้งจุนอ้ว เบเฮียงจูยังรวดเร็วกว่าพวกมันตวัดไม้ไผ่ในมือขึ้นจี้สกัดใส่หวางคิ้วฝ่ายตรงข้ามอย่างว่องไว อากับกิริยาเล้งจุนอ้วคล้ายสลาตานหอบหนึ่งร่างพันเบี่ยงบูบ ตวัดดาบทองอาใบขึ้นก่อเกิดเป็นประกายดาบสั่นพลิ้วดังอึงอ่น แววเสียงดังฉับฉับ ไม้ไผ่เบ้เฮียงจูถูกฟันหักสะบั้นเป็น7 ท่อน ข้อมือขวามันถูกกรีดเป็นบาดแผลทางยาวถอยกรุดเป็นด้านหลัง ขณะนั้นลีฮิมและพวกอีก3 คนเพิ่งหือโหมมาถึงตวัดอาวุธขึ้นหมายทิ่มแทงใส่ ยามนั้นดาบทองอาใบพันกรีบกระจายเป็นวงกว้างแผ่ขยายกว้างไกลกว่าเดิมคล้ายร่างแหสีทองผืนหนึ่งครอบคลุมลงใส่ชายกันทั้งสี่ เสียงแผ่ร้องโอดโอยดังระงมลีฮิมและพวกทั้งสี่ล้มลงเกิดกลิ้งไปตามพื้นดินตามร่างกายถูกคมดาบฟาดฟันเป็นบาดแผลเกลื่อนกลาดหยาดโลหิตฉีดกระจาย เสียงอุทานแผดร้องสร้างความแตกตื่นแก่ผู้คนนอกห้องเห็นเงาคนถลาดวูบวาบชายการชุดม่วง5-6 คนกระชับอาวุธถาโถมเข้าห้องมาอย่างว่องไว ส่วนเบ้เฮียงจู้ภายในห้องกล้ำเกิดความเจ็บปวดสึกเข้าหาเล้งจุนอ้วจากด้านข้าง กระหน่ำฟาดพลังฝ่ามือออกสองขุมอย่างหนักหน่วง เล้งจุนอ้วกรีบดาบมาด้านข้างจู่โจมยังท่อนล่างฝ่ายตรงข้ามดุจสายฟ้า เบ้เฮียงจู้สองมือกุมหน้าท้องเซตึงๆถอยไปสามก้าวดวงตาแตกซ่านถึงจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างตะลึงลาน พร้อมกันนั้นเล้งจุนอ้วหมุนกายกลับมาพลิกข้อมือปาดดาบทองเป็นประกายเลื่อมพราย วาบใสเหล่าชายการที่หนุนเนื่องเข้ามาคมดาบพอกวาดผ่านชายการที่นำหน้ามาสามคนศีรษะถูกฟันกระเด็นจากบ่า สองหัวสาดพุ่งออกนอกห้องอีกหัวหนึ่งกลับเกลือกกลิ้งถึงแทบเท้าเบเหียงจู เบเหียงจูก้มศีรษะลงเห็นศีรษะหัวนั้นตาถลนลิ้นปิ้นจากปากส่วนคอขาดยังปรากฏโลหิตเป็นเมือกลื่นไหลทะลักออกมาร่างเบเหียงจูสั่นสะท้านอย่างรุนแรงพันคลายมือจากการกุมท้องน้อยเห็นโลหิตร้อนระอุฉีดพุ่งออกมาตับไตไส้พุงก็ทะลักจากส่วนท้องใจการที่เหือโหมมาจากนอกห้องหลงเหลือเพียงสองคนถูกสภาพเบื้องหน้าสะกดจนชะงักงานวูบจากนั้นฟาดฟันอาวุธเข้าใส่ เล้งจุนอ้วขยับข้อมือขวาเสือกแทงดาบสวนไปประกายดาบทะลวงผ่านม่านอาวุธฝ่ายตรงข้ามชิงจู่โจมถึงตัวก่อน ในเสียงแผ่ร้องโหยหวนใจกันทั้งสองคลายมือจากการยึดกุมอาวุธปากหงายไปด้านหลัง เล้งจุนอ้วปักปลายดาบกับพื้นคมดาบสีทองแวววาวสะท้อนประกายวาววับ โลหิตสดๆหยดหยาดจากปลายดาบลงสู่พื้นแต่ละหยดคล้ายน้ำตาจากดวงวิญญาณของผู้ถูกฆ่ายามนี้ภายในห้องกลับคืนสู่ความสงัดงันสรรพสำเนียงเบื้องนอกพลอยชะงักขาดหาย ความเงียบสงัดที่ผิดปกติวิสัยกลับคุกคามจิตใจผู้คนเหลือประมาณ สตรีสาวชุดเหลืองปึงเองแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อนางเพิ่งรับทราบถึงวิชาฝีมือของบุรุษหน้าทองผู้นี้อานุภาพดาบของฝ่ายตรงข้ามเพียงพอต่อการกระชากวิญญาณผู้คนหลุดลอยจากร่าง ในมือนางยึดกลุ่มมีดสั้นยาว5 นิ้วแต่กลับขดกายอยู่มุมห้องมิกล้าถลานเข้าประชิดใกล้เล้งจุนอ้วดวงตาเปี่ยมแววประหวันลนลาน เล้งจุนอ้วค่อยๆถดถอยกลายไปพิงผนังห้องเยี่ยงนี้ตนสามารถจับตาคุมเชิงปึงเองพร้อมกับระวังป้องกันการจู่โจมจากเบื้องนอก ยามนั้นส่งเสียงหอบไปใจสองคราค่อยกล่าววาจากระแสเสียงกลับแหบแห้งผิดปกติวิสัยหลุมพรางของพวกท่านแนบเนียนนักแต่เกรงว่ากักข้าพเจ้าไว้ไม่ได้ ปึงเองร้องโพ่งอย่างหวาดหวั่นขวัญเสีย ท่านไฉนยืนหยัดได้ไม่ล้มลงทั้งยังสามารถลงมือตีโต้หรือ เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงแหบแห้งท่านมิจำเป็นต้องรับทราบผมสร้างศพนี้มียาขจัดหรือไม่ มียาขจัดโดยเฉพาะแต่หาได้อยู่ที่ข้าพเจ้าไม่ เล้งจุนอ้วสายร่างงนเงนคราหนึ่งถามอีกว่า ขั้นต่อไปพวกท่านจะทำอย่างไรหรือข้าพเจ้าไม่ทราบได้เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงเย็นชา อย่างนั้นให้ข้าพเจ้าบอกต่อท่านเถอะพวกท่านจะใช้อัคคีจู่โจม ปึงเองสิวกลางหนาวเหน็บโล่งว่า เป็นไปไม่ได้พวกมันทราบดีว่าข้าเจ้ายังอยู่ในห้อง เล้งจุนอ้วแค่นหัวเราะกล่าวว่าท่านเป็นเพียงตัวประกอบเล็กๆหามีคุณค่าความหมายใดไม่ส่วนข้าพเจ้าเพาะพูนข้อบาดหมางกับสมาคมทัวเหล็กอย่างลึกล้ำผู้มันย่อมมุ่งมั่นกำจัดข้าพเจ้าโดยไม่คำนึงถึงค่าทดแทนที่ต้องจ่ายไป เพิ่งขาดคำแววเสียงดังขวับคบเพลิงที่ลุกโชติช่วงอันหนึ่งถูกเหวี่ยงเข้ามาตกหล่นลงบนพื้นปรากฏเปลวอัคคีแลบเลียขึ้นปึงเองอุทานอย่างตื่นตระหนก เบือนหน้ามาอย่างเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงสั่นรัวขั้นท่านคาดเดาได้ถูกต้อง เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงเย็นชา ข้าเจ้าเมื่อคาดการได้แต่แรกย่อมไม่รามือรอความตายอยู่ที่นี้ ท่านคิดทะลวงฝ่าออกไปหรือ เล้งจุนอ้วเน้นเสียงเด็ดเดี่ยวมิผิด แต่ท่านเมื่อครู่สอบถามถึงยาขจัดพิษผงสร้างอสุภแสดงว่าฤทธิ์ยาผงซ่าสุบยังแทรกซึมในร่างกายท่าน เล้งจุนอ้วสอบคำขึ้นนั่นล้วนเป็นการประทานจากท่าน ปึงเองคล้ายตัดแจงเด็ดเดี่ยวโพล่งว่า อย่างนั้นท่านฆ่าข้าพเจ้าเถอะ มิทันขาดคำคบเพลิงอีกหลายสิบอันถูกเหวี่ยงเข้ามาพร้อมกับหาเกาทันกระสวยบินบนหน้าต่างก็ปรากฏควันดำพวยพุ่งเปลวไฟลุกลาม เพียงชั่วพริบตาห้องหับมุมจากทั้งหลังก็ตกอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงแผดเผาอุณหภูมิร้อนระอุอบอ้าว ในเสียงพิพาไม่ขาดหูผนังไม้ทั้งสามด้านล้วนเกิดเพลิงไหม้เปลวไฟสีแดงฉานส่องต้องหน้ากากสีทองบนใบหน้าเล้งจุนอ้วสะท้อนเป็นประกายวูบวาบบาดตา เล้งจุนอ้วเพ่งตามองปึงเองกล่าวว่า หากท่านคิดมีชีวิตรอดจากที่นี้ก็ติดตามข้าพเจ้าไป ปึงเองรู้สึกเหนือความคาดหมายอย่างใหญ่หลวงตะกุตะกะว่าท่านไม่คิดฆ่าข้าพเจ้าหรือ เล้งจุนอ้วตัดบทว่า ข้าพเจ้าไม่เคยฆ่าอิสตรีมาก่อนยังคงให้ฟ้าดินลงโทษท่านเถอะ จบคำถีบเท้าทะยานปราดขึ้นบนหลังคาตึกดุจอินทรีโผพุ่งฟ้า แววเสียงดังโครม หลังคาตึกถูกทลายเป็นช่องเศษไม้ที่ลุกไหม้เปลวเวียนว่อนสะเก็ดไฟแตกกระจาย ร่างเล้งจุนอ้วพยายามลอยอยู่กลางอากาศเหลือบเห็นรอบห้องหับโอบล้อมด้วยเงาคนแสงไฟสาดส่องต้องเงาร่างเหล่านั้นเป็นเงาตะคุ่มดุจภูตพราย ปึงเองที่ด้านล่างลังเลเล็กน้อยจากนั้นเกรงลมปราณทั้งมวลลอยตัวขึ้นจากช่องแตกที่เล้งจุนอ้วกระแทกทลายติดตามขึ้นไปอย่างกระชั้นชิดปากร่ำร้องว่า ผู้ท่านอย่าได้ลงมือข้าเจ้าอยู่ที่นี้ มิทันขาดคำผู้คนที่รายล้อมอยู่นอกห้องก็ตวัดมือวูบวาบซัดอาวุธลับมาอย่างหลังคาตึกเป็นจุดเดียว ประกายอาวุธลับพุ่งผ่านบรรยากาศและเปลวเพลิงที่แลบเลียคล้ายฝูงตั๊กแตนโฉบใส่จู่โจมมาถึงอย่างแน่นหนาถี่ยิบ เล้งจุนอ้วสะบัดควงดาบอย่างเร่งร้อนห้อมล้อมอยู่รอบกายคล้ายปรากฏลูกกลมสีทองขนาดใหญ่ลูกหนึ่งหมุนวนอยู่กลางอากาศ ประกายอาวุธลับพอปะทะกับม่านดาบก็ปลิวกระเด็นออกรอบข้างคล้ายฝูงผึ้งโบยบินเข้ากองไฟสาบสูญสลายโดยไร้ร่องรอย ที่ด้านข้างกลับมาเกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนปึงเองถูกอาวุธลับซัดใส่ 3-4 แห่งร่างกลับล่วงหล่นลงสู่ทะเลเพลิงเบื้องล่างดุจดาวตก เล้งจุนอ้วยื่นมือซ้ายออกไขว่คว้าตามสัญชาตญาณแต่เงาร่างสีเหลืองนั้นพุ่งผ่านหลังคาตึกร่วงลับลงไปก่อนแล้ว เล้งจุนอ้วรอบทอดถอนใจพันซอยเท้ากลางอากาศกรีดร่างเฉียงลงสู่พื้นที่ข้างกระท่อมดุจดาวประกายพฤกษ์ดวงหนึ่งเล้งจุนอ้วเพิ่งเลี้ยวร่างลงสัมผัสพื้นข้างหูแว่วเสียงโครมครามห้องหับมุงจากทั้งหลังพังทลายลง เมื่อเป็นเช่นนี้สตรีสาวชุดเหลืองปึงเองย่อมถูกเผาผลาญทั้งเป็นพร้อมกับซากศพบริวารสมาคมทวนเหล็กเหล่านั้น ผู้คนที่รายล้อมอยู่รอบข้างล้วนสังเกตเห็นท่าร่างเล้งจุนอ้วดังนั้นโห่ร้องดังระงมคือโหมเข้ามา เล้งจุนอ้วรีบผนึกกำลังภายในอึดหนึ่งตราเตรียมห่างหารผลาญชีวิตอีกครา ในกลุ่มคนที่โลดตะบึงมาปรากฏเสียงแผ่ด่าว่าตัวบัดซบชะตากล้าแข็งยังคิดดิ้นรนคราใกล้ตายอีกหรือเล้งจุนอ้วเค้นเสียงว่าเขาเจ้าตอนนี้ยังมีชีวิตเป็นปกติสุขอยู่แต่วุฒิลับพวกท่านกลับทักทายใส่ปึงโกเนียใหญ่ไม่ใช่หน้าหัวร่อนัก ถึงตอนนี้ขุมกำลังฝ่ายตรงข้ามก็เร่งรุดมาถึงกระจายออกเป็นวงกว้างโอบล้อมเล้งจุนอ้วไว้กึ่งกลาง พร้อมกันนั้นปรากฏผู้คนสี่คนถลันออกจากกลุ่มแยกย้ายเป็นซ้ายขวาหน้าหลังสืบเท้าเข้าหาเล้งจุนอ้วโดยพร้อมเพรียง เล้งจุนอ้วกวาตามองเห็นทั้งสี่สวมใจ ชุดแดงฉานบาดตาผมเผ้ายาวสยายเบ้าตาลึกกลวงทอประกายแวววาวดุจเหยี่ยวร้ายสะล้วนมีสารูปโหดเหี้ยมอำมหิตพิผิดเพี้ยน เล้งจุนอ้วจุกใจคิดผู้คนทั้งสี่กลับมีอาภรณ์การแต่งกายผิดแผกจากบริวารสมาคมทวนเหล็กซึ่งสวมใส่ชุดม่วงดังนั้นกล่าวว่า พวกท่านเป็นคนในเส้นทางใดหรือบุรุษชุดแดงด้านหน้าเค้นเสียงว่า เราอ้างเผาซี่จุนสีเพชฌฆาตแดง ที่แท้ทั้งสี่เป็นมือสังหารอาชีพอันอื้อฉาวชั่วร้ายในสายตาพวกมันชีวิตผู้คนคือสมบัติที่พวกมันจะตักตวงขอเพียงผู้ใดยินยอมจ่ายเงินทองให้พวกมันจะปิดชีวิตบุคคลที่ผู้ว่าจ้างเกียดครึ่งอาฆาตกราครั้งนี้สมาคมทวนเหล็กกลับชักชวนพวกมันมา คิดยืมมือทั้งสี่กำจัดเล้งจุนอ้วเล้งจุนอ้วกล่าวว่า หมายความว่าพวกท่านไม่ได้สังกัดสมาคมทวนเหล็กหรือ บุรุษชุดแดงนั้นตอบว่าสมาคมทวนเหล็กเพียงว่าจ้างพวกเราปิดศีรษะเจ้า พลางโบกมือชักชวนพวกพ้องคราหนึ่งตนเองดึงไม้เท้าหัวมังกรออกมาด้ามหนึ่ง บุรุษชุดแดงอีก3คนก็ล้วงอาวุธออกมาคนที่ด้านหลังยึดถือบ่วงบาศประดับตาขอเล็กๆคนทางด้านซ้ายกระชับอาวุธคล้ายแส้ปัดแท้ที่จริงเป็นลวดเหล็กพม่าอันแหลมคมคนทางขวายึดกุมดาบวงเดือนเล่มหนึ่งเล้งจุนอ้วดูจากอาวุธอันพิเศษพิสดารของฝ่ายตรงข้ามทราบว่าทั้งสี่ต้องมีฝีมือไม่ใช่ชั่วจึงกล่าวว่า พวกท่านคงมีชื่อฉายาให้เรียกหากระมัง บุรุษชุดแดงที่ยึดถือไม้เท้าหัวมังกรร่ำร้องว่า เราเฉาเซ้งไม้เท้าหัวมังกรกวาดกระหน่ำสี่ทิศบุรุษชุดแดงที่ยึดถือบ่วงบาศกล่าวบ้างว่าเราแพ้เสียงเบาบ่วงบาศตลบฟ้าบุรุษชุดแดงกระชับแส้ปัดลวดเหล็กกล่าวเสริมขึ้น เราอึ้งตก เข็มลวดพระราพลายนภาบุรุษชุดแดงยึดกุมดาบวงเดือนตวาดว่า เราตู้งอดาบเงินเกี่ยวจันทา เล้งจุนอ้วแค่นหัวเรากล่าวว่า ประเสริฐมากหวังว่าพวกท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่สำเร็จเถอะ สี่เพชฌฆาตแดงแผ่หัวเราะกึกก้องเช่าเซ้งลงมือก่อนกระแทกไม้เท้าหัวมังกรมายังทรวงอกเล้งจุนอ้ว แทบเป็นวินาทีเดียวกัน อึ้งโต๊กสลัดข้อมือวูบแส้ปัดลวดเหล็กคล้ายเข็มยาวอันแหลมคมทิ้งทะลวงใสชายโครงเล้งจุนอ้วส่วนแพ้เสียงตวัดข้อมือขึ้นสูงบ่วงบาศที่ประดับเต็มไปด้วยตาขอคลี่คลุมลงใส่เป้าหมายจากด้านหลัง ตู้ง้อทางขวาสะบัดดาบวงเดือนเป็นรูปวงโค้งฟาดฟันเข้ามาอย่างดุร้าย อาวุธทั้งสี่ชนิดผสมผสาน อย่างเหมาะเจาะสอดคล้องระดมใส่เล้งจุนอ้วเป็นจุดเดียว เล้งจุนอ้วสืบเท้าไปเบื้องหน้าก้าวใหญ่บ่วงบาศที่ด้านหลังก็คล้องพาดเป้าดาบทองอาไบพันกลีบแปรปราบคล้ายฟ้าแลบลั่นอาสริบาขนอง ปัดป่ายอาวุธอีก3ชนิดเบนเบือนห่าง สี่เพชฌฆาตแดงบิดกายลดข้อมือพลิกแพลงกระบวนท่าจู่โจมเข้ามายังคงดำเนินวิธีกุ้มจู่โจมที่ใจกลางวง ปรากฏประกายอาวุธพุ่งฉวัดเฉวียนเงาคนพลุกพล่านสับสนอึดใจเดียวคนทั้งห้าก็หักหานกัน27กระบวนท่า บริวารสมาคมทวนเหล็กรอบกายโอบกระหนาบวงล้อมแคบเล็กเข้าปากกำอาวุธลับตระเตรียมหาโอกาสทำร้ายซ้ำเติมเล้งจุนอ้ว เล้งจุนอ้วรู้สึกพลังกดดันรอบกายยิ่งมายิ่งเพิ่มพูนคำนวณตามระดับฝีมือของเพชฌฆาตแดงแต่ละคนยังเข้มแข็งกว่าบุรุษหน้าฝีดาษซึ่งเป็นองครักษ์สมาคมทวนเหล็กเสียอีก พร้อมกันนั้นผงพิษสร้างอสุภในร่างตนยังไม่ได้รับการขจัดพลังฝีมือของตนลดทอนจากปกติหลายส่วนไม่อาจทุ่มเทใช้ออกอย่างเต็มที่ยามนั้นขบคิดอย่างเร่งร้อน เราสมควรยุติการต่อสู้โดยเร็วหากผูกพันนานไปมิเพียงเรี่ยวแรงลดทอนไม่หนำซ้ำพิษของผงสร้างอสุภอาจแทรกซึมลึกล้ำกว่าเดิม ขณะครุ่นคิด ร่างพุ่งฉวัดเฉวียนอยู่ท่ามกลางวงล้อม บัดเดี๋ยวซ้ายบัดเดี๋ยวขวาบัดเดี๋ยวหน้าบัดเดี๋ยวหลัง คล้ายวิญญาณไร้สสาร เคลื่อนร่างเปลี่ยนตำแหน่งไม่หยุดยั้ง เมื่อเป็นเช่นนี้สีเพชรฆาตแดงก็ไม่อาจประสาน หนุนเสริมกันและกันไว้ วงล้อมขยายกว้างขวางกว่าเดิม เล้งจุนอ้วฉุกฉวยโอกาสนั้น ดีดกายขึ้นกลางอากาศผนึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสภาวะดาบสาบพุ่งลงหาแพ้เสียงอย่างเร่งร้อน ที่แท้เล้งจุนอ้วตกลงใจริดรอนศัตรูทีละคน สภาวะจู่โจมครานี้ จึงกลาดเกลี้ยวหลุดเกาทันหลุดจากแหล่ง ประกายดาบคล้ายรุ้งทองผ้าขอบฟ้าทะลวงลงหา แพ้เสียงรู้สึกมีประกายสีทองสายยาวเหยียด พุ่งวาบมาถึง แทบไม่มีโอกาสถลานหลบเลี่ยง ระดับความเร็วนี้สุดที่พละกำลังความสามารถของปุถุชนจะกระทำได้ ยามฉุกละหุกแพ้เสียงพันสูดลมหายใจลึกๆ ชุดแดงที่สวมใส่ถึงกับพองโตราวถูกลมอัด ปรากฏลมปราณหมุนวนขุมหนึ่ง วนเวียนอยู่รอบกาย คล้ายเป็นลมหวนหอบหนึ่งก่อตัวขึ้น กับผนึกลมปราณคุ้มกองกายอย่างสุดความสามารถ พร้อมกันนั้นบ่วงบาศประดับตาขอสวัสดคลี่ออก คล้ายตาข่ายบดบางขวางหน้า สกัดกั้นสภาวะดาบฝ่ายตรงข้าม แววเสียงดังคว้ากระคายหู พลังดาบกรีดบ่วงขาด กระจุยกระจาย ดาบทองอาบายยังแหวกพุ่งเข้ามาด้วยระดับความเร็วดังเดิม แพ้เสียงแผ่ร้องก้องชุดแดงที่สวมใส่ ปรากฏโลหิตลำยาวฉีกพุ่งออก แต่ร่างมันยังไม่ล้มลงตวัดฝ่ามือทั้งสองฟาดกระหน่ำออกอย่างสุดเรี่ยวแรง เล้งจุนอ้วแค่เสียงเย็นชา ปาดดาบทองเฉียงเฉียงตามสภาวะกราหนึ่ง ฝ่ามือทั้งสองแพ้เสียงถ้ากับเสนอเข้าหาคมดาบเอง ยามนั้นคิดหดรั้งคืนกลับก็ไม่ทันท่วงทีสองมือถูกฟันขาดเสมอข้อ ล้มหงายลงกับพื้น เหตุการณ์ทั้งมวลอุบัติขึ้นในชั่วพริบตา ขณะที่ผู้คนรอบนอกยังไม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใด ก็ยุติลงแล้ว อึ้งโต๊ะที่ตาเล็กหยีและตู้ง้อที่หน้าเขียวคล้ำถาโถมเข้ามาจากสองฝ้าข้างอย่างขุนแค้น ตู้ง้อพันตวัดมือซ้ายวูบซัดทรายเล็กละเอียดกำหนึ่งครอบคลุมลงใส่เล้งจุนอ้วดุดเมฆดำกลุ่มหนึ่ง เล้งจุนอ้วเพิ่งทิ้งตัวลงที่เบื้องหน้าแพ้เสียงพอเห็นสายพิษซัดจู่โจมมาถึง ก็ขยับมือขวากราหนึ่ง ในเสียงห่วงทองของสันดาบกระทบกันดังเกลียวกราว ปลายดาบอาไบแผะพันแผ่พุ่งประกายเส้นสายราววัตถุมีสภาพ คล้ายแสงหิ่งห้อยพุ่งวนอยู่รอบกายห่อหุ้มร่างของตนไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้สายพิษกลุ่มนั้นคล้ายเผชิญกับผนังเหล็กกำแพงทองแดงชั้นหนึ่งราวกับถูกมรสุมโหมหอบปลิวกระจายออกรอบข้างทันที เล้งจุนอ้วเสือพุ่งข้อมือคราหนึ่งประกายดาบทองพันประกบเป็นเส้นสายยาวเหยียบกรีดฟ้าอากาศดังหวีดหวิวตีโต้เข้าหาตู้ง้อ อึ้งโต๊กที่มีประสบการณ์รอบรู้กว้างขวางพอเห็นเช่นนั้น ถึงกับแผ่ร้องสุดเสียง เราตู้ผู้แซ่ตู่ระวังนี่คือวิชาเงื้อขี้ป่วยคงคุมอาวุธโผบิน อันวิชาคุมอาวุธโผบินนี้เป็นสุดยอดของเพลงอาวุธกล่าวคือเร่งเร้าลมปราณใส่ตัวอาวุธเร่เล้นออกทางส่วนปลายแผ่พุ่งเป็นรังสีความแหลมคมรุนแรงของประกายรังสี สามารถทะลวงผ่านผนังศิลา แต่ทว่าหลักวิชานี้เปลืองเรี่ยวแรงมากมายหากไม่คิดเสี่ยงชีวิตกับศัตรูมุ่งมั่นประหารคู่ต่อสู้ให้จงได้ปกติไม่ยอมใช้ออกบัดนี้เล้งจุนอ้วเพราะเพื่อโค่นคู่ต่อสู้ล้มลงทีละคนจึงตัดใจทุ่มเทลมปราณจู่โจมออก